ยิ้มมาหยุด <laughs> สามียิ้มมาหยุดเลยนะ
บ่หยุดเลยเขากล้อง
อันนั้นเป็นเมตูเนาะปลาเห็นบอกเต้นแนบอยู่
ไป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 มาแล้วมาไล่ปลาลูก บอกอ่อนฟัง
ปลาเยอะแท้ ปลากระปู
เออกูจะไปกินแรง
ปลาเบิ่งกันแม่เพิ่นก็จะเอาเข้าไปเข้ามามากินสุ่มกันเนาะน้องตุ๊กจะน้องตุ๊กก็เอาของกินมาเนาะเดี๋ยวตุ๊ก
คันอันมูได้ก็มาทางหน้า
ทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยน้องสายอีกแล้วเนาะนี่น้องตุ๊กเกียมโตสิไป อ่าอ่าไป เพิ่นไปนำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะนี่เพิ่นกำลังเตรียมกันสิไปซักสุ่มเนาะ ส่วนน้องตุ๊กก็จะไปนำเนาะเพราะว่า เพื่อไปเบิ่ง <laughs> มีมีคนที่จะไปนำมีกุ๊กกิ๊กแล้วก็ หลายคนเจ๊เจ๊การแต่งตัว เอารถจักรไปเนาะทุกคนอยู่บ้านน้ำคุยกะ
บ่ได้เอาไป
ไกลโรงเรียน ย่างไป อ๋อย่างไปทางเด้อ
หน้า
ทางนาติ ว่าวิดีไปทางเด้อ
บ่ฮู้แล้วบ่เคยไปจักเทื่อจัก
ไม่เวียงย่างไปว่ะ
ย่างไปมันน่ะ ถ้าอยากไปลงน้องอันนี้นี่แน่น้องตัวโคตรน้องกันเดินนะ ประกอบประกอบ
หนุ่ยได้ย่างไปทราบนึกว่าจะได้รถจักรไป <laughs> โอเค กำลังเอิญเดียวอยู่เนาะทุกคนเนาะกำลังเอิญนะไผสิไปแด่ เป็นวิธีการแบบซักซุ่มเนาะแต่ว่า น้องตุ๊กบ่ฮู้ซักเนาะน้องตุ๊กแบบถ้าไปก็คือเห็นหอยก็คือสิเก็บหอยหั่นแหละ เนาะกิ๊กเนาะ
เจ้ามีซุ่มละ
อืม บ่ได้ไปซักซุ่ม ฉันไม่ได้ไปซักซุ่มฉันไปเก็บหอยซอกเก็บหอย นี่เนาะทุกคนเป็นซุ่ม ซุ่มที่เพิ่นเอาไปซักเอาเนาะ เดี๋ยวไปฮอดแล้วน้องตุ๊กที่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่า วิธีซักซุ่มของเพิ่นเป็นแนวใดเนาะนี่จะเป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กก็บ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นว่าหยังแต่ภาษาลาวเอิ้นว่าซุ่ม
ภาษาไทยว่าสุ่มค่ะ
ซุ่มค่ะ <laughs> ภาษาลาวดิ
กระซุ่ม
ซุ่มภาษาไทยซุ่มค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วมัน
ค่ะเนี่ยสภาษาไทย
ภาษาลาวว่าซุ่มเด้อ ภาษาไทยว่าซุ่มค่ะ ลาวว่าซุ่มเด้อ
เออ
ไทยว่าซุ่มค่ะ
เย้ คือขนาดเลยนะนิ้ว
อันนั้นต้องเลย
ปัจจุบันเด้อสนเนาะ
ซุ่มค่ะ
เสือ
เราเป็นตะห่วง
สุ่มเสื้อว่าหัน
เออ
เอาเข้าไปกินน้ำอีกไอ้เนาะ
เออ
น้องตุ๊กก็เอาเข้าไปกินน้ำเนาะรถน้องตุ๊กที่แรกนึกว่าสิเอารถจักรไปจึงได้ย่างไปเนาะเอาเข้าไปกินน้ำ
ไปค่ะไปกินน้ำเก็บผักพามาน้ำ
เฮาทงยางไปเพื่ออีกได้หั่น
เก็บหอยพร้อม
นั่นแหละเอาสิไปเก็บหอยเฮา
ย่างไป
ย่างไปบิ๊กเอ้ยมีบิ๊กสิไปนำเนาะ
บ่ได้อันนั้นเนาะ ไม่ได้โทรให้
ขี่รถจักรจังได๋เพิ่นแวะนั่นซอดนั่นซอดนี่น่ะ
เก็บห้อย
มีมีห้อยบ่มองสิไปซอนนี่
แค่นี่
แต่
เนี่ยบ่ได้ไปเลี้ยงไว้
ไม่รู้เรื่องปีนี้ไม่ได้ไปจากเรือไม่รู้เรื่อง นี่ดุมเสือ
ป้าเฮ็ดเอง
อมตะ
วิธีเอ็ดดูเสื้อแล้วตัดเลย
นี่มันสปริงมันไปเบิดละ เสื้อบอกแรงน่ะ
เอามีเอามีสายมีโคตร
ไอ้แม่ไปละ
ว่า
เอา
นั่นเพิ่นกำลังแปลงซุ่ม มันเป็นเด้อนั่นน่ะมันบ่แน่น่ะ
เสื้อฟางไหมใต้มันคาดมันรุด
โอ้
อันนี้มันมันดี
มันเนี่ยมันแข็ง
น้อย
นั่นเพิ่นกำลังเฮ็ดตู้เนาะทุกคน
ตลาดมันมีขาย
เป็นไผ่
โอ้ขันทักตุ้มเป็นแล้วสิได้ตุ้มค่ายอยู่
กระดุมเสือเขานี่
เขาก็มีเห็ด
รุ่นบ่มีขายรุ่นบ่น้ำบ่
หมวกอันนี้เจ้าให้เห่าหลานหน่อย
นี่ทุกคนเพิ่นกำลังย่างมานี่เป็นกองทัพที่จะพากันไปเอาปลา
แม่โป้เยอะอันนี้
เป็นบ่เยอะอะ ยิ้มบ่หยุด <laughs> สามียิ้มบ่หยุดเลยนะ
บ่หยุดเลยเขาก็
อันนั้นเป็นเมตูเนาะเมตูเมตูเคียมกับเมตูที โหปั่นเขาอีกได้นะ <laughs> ปั่นเขาก่อนไปเนาะไปเมตู ไปนี่ทุกคนแมมของปลอมฮะก็เลยถ่ายบ่ได้ลาบ้านนี้นะอันน้องตุ๊กก็เลยบ่ได้ถ่ายน้องได้อ่าใช้โทรศัพท์ถ่ายแทนก่อน <sighs> กำลังอันตอนนี้ก็ กำลัง มันแมมมันแพงเอาทุกคนมันแพงก็เลย ต้องได้หาเงินซื้อก่อนแมมมันมันแพงโคตรนะ หาซื้อยาก มันหาซื้อของแท้ยากอะทุกคนแบบมันยานถือของปลอมอะนะ โอ้ย เมื่อยทุกคนเนาะ กำลังย่างไป ไปหลายคนเนาะทุกคนเนาะไปอ่าไปแวะแต่ละหนองเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเดี๋ยวถ้าไปหอแล้วน้องตุ๊กจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะนี่ถ้าก็เกี่ยมข้าวเกี่ยมน้ำไปนำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็เอาข้าวน้ำไปกินน้ำเฮาก็เอาข้าวน้ำไปนำเนาะแล้วก็เอาถุงยางไว้พร้อมเพื่อไปว่าเห็นผักเห็นโดนโดเก็บมาเฮือนมาสาดเนาะทุกคนเก็บมาหมดบ่ต้องตีของกิน <sighs> ทำไมเราเป็นคนพูดเก่งอย่างนี้เนี่ย <laughs> ไปเนาะมีแม่ตู้สองคนเนาะอ่ามีโซหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ประมาณแปดเก้าคนเนาะทุกคนเนาะไปหลายคนเติบหลังจากที่ย่างมายังบ่ได้ว่าเครื่องทางเนาะทุกคนเนาะคือมันไกลขนาดเลยเนาะทุกคน เพราะภาพมันสั้นน้องตุ๊กก็ขอโทษขออภัยนำด้วยทุกคน น้องตุ๊กก็ค่อยๆย่างสุดแล้วตอนนี้ อ่าอันนั้นเนาะทุกคนกะ <sighs> เมื่อยแหงคือ ย่างมาได้ไกลเติบ ตอนนี้ย่างมาได้โดนขนาดรวมๆกันจะย่างมานี่ก็จะประมาณแบบ ชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงพุ่นแหละทุกคนย่างไปนะ ถือว่าไกลขนาดเลยนะทุกคนเนาะ <sighs> เมื่อย บางคนกะ นั่นย่างไปก่อนแล้วกะอยู่ข้างหลังก็เป็นแม่ตู้สองคนเนาะน้องตุ๊กกะอยู่ตรงกลางนะคะ เมื่อยนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กที่อ่าถ่ายถ่ายถ่ายเป็นอะไรยะระยะทุกคนเนาะนี่เป็นป่าเลยนะทุกคนเนาะแบบ จะแบบมาจังไดเนาะนี่เป็นป่าเลยทุกคน นี่ มีแต่ป่าทุกคนเนาะเหลียวบ่เห็นหยังเห็นแต่กกไม้หยัง แบบธรรมชาติสุดๆเลยนะ เดินป่าแถวนานี่แบบเป็นเดินเป็นป่ากว้างๆใหญ่ๆเลยนะทุกคน เฮือนคนนี้จะมีส่วนน้อยเนาะส่วนหลายแบบจะเป็นป่าหมดเลยเนาะ น้องตุ๊กกลับไปนอนแล้วไม่อู้ทุกคืนเนาะทุกคน นอนทุกคืน แล้วก็ กวนกันทุกคืน หนาวหยอกกัน เดี๋ยวน้องตุ๊กจะถ่ายเป็นระยะระยะให้ทุกคนเบิ่งเนาะคือมันไกลแฮงเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็บ่เคยมาจะเพิ่นว่ามันไกลไกลแต่ว่าตอนนี้น้องตุ๊กย่างมาก็ไกลเติบแล้วทุกคนเนาะมันก็เออถือว่าไกลแท้ๆได้นี่ ฮะ เมื่อยเนาะถ้าว่าไผอยากมาเที่ยวลาวก็มาได้เนาะทุกคนเนาะยินดีน้องตุ๊กก็ยินดีต้อนรับต้อนรับเข้ามาสู่นี่เลยนะทุกคน นี่ก็เป็นทางเนาะทุกคนเนาะเป็นมองเข้าไปเนาะนี่ อ่ามันจะเป็นทางเข้าไปสวนยางน้องตุ๊กเอง เมื่อยแหงทุกคนย่างไป เหนื่อยมากค่ะ มาแบบจะมีหลายทางอ่ะทุกคนนี่ เนี่ยมันจะเป็น สามแยกอ่ะทุกคนเนาะผู้นึงจะไปทางนี้ผู้นึงจะไปทางนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะพากันไปทางนี้แล้วทุกคนเนาะตรงพี่นี่ทุกคนเฮากะมาฮอดแล้วนะทุกคนแต่ว่าเพิ่นสิลงหลายหนองเนาะแต่นี่กะ เพิ่นลงเพิ่นมาแวะหนองนี้ก่อนเนาะย่างมาได้ไกลเติบประมาณชั่วโมงหนึ่ง มาเจอหนองนี้แล้วเพิ่นก็สิพากันลงเนาะทุกคน เป็นหนองน้ำแต่ว่าแต่ก่อนมีน้ำมันก็จะมีน้ำเนาะแต่ว่านี่มันแห้งแล้ว
แม่กระแจรถเอาไว้ท่งท่งหา เออเธอก็อยู่นี่ก็มีเนี่ย ก็มือวันนี้
ถ้าตัวปลาน้ำหนิ่งอ่ะเป็นตัวปลาหมดนะทุกคน นี่ มันกำลังเก็บเครื่องเก็บของสิลง
ก็ฮู้หรือบ่ถามไปเนาะ เอาที่ไปแก้ให้ยังลูก
<laughs> ทุกคนบรรยากาศ
บ่ลงได้บิ๊กบ่ลงได้ มันคุ้งพ้น
มันงามๆกี่ที่ลงซอนอ่ะไปซักซุ่มเหรอ
น้ำเลิกน้อยตึกนะ
อืม
ไอ้คลิป
บรรยากาศดีจ้า เออวิธีซักซุ่มกันแบบนอกกุกกี้เฮ็ดนี่นะทุกคน
กิ๊กมาซอกมันที
เดี๋ยวจะพ้นสิลงเนาะ
ปลาบ่มีอยากโตเลยมีแต่ซุ่นมีแต่ ไข่นะ
ตู เทียมมาเอาตลอดทำได้ป่าหนึ่ง มันขี้ต้มมันเป็นเพียงการโผล่
นี่ทุกคน
อยู่ใส่เดี๋ยวนี้ตู้จ้อย
จะเป็นแบบนั้นเนาะวิธีซักซุ่ม
เอาอยู่น้องอยู่น้องตัวเทียมนี่นะเอาโมแมนอยู่น้องนี่นะ
น้องทุกคนโอ้ได้แล้วได้แล้ว
น้องทุกคนนี่นะ
ซักแล้วก็จะจับเอาได้วะสปี
เอออยู่น้องบอกโคตรพี่น่ะน้องบอกโคตร
เดี๋ยวไปหาเบิ่งก่อนมาเพิ่น
เออนางแหนก็มาแล้วไหม โอ้ยลงแล้วดินี่ลงแล้วเด้ จงขาดอกปลาเจ้าหันนะลงน่ะคนลงเบิดแหละลงกัน
ป่าเด้อบ่ป่าอีเข่งอยู่นั่นน่ะ
ติ๊กติ๊กติ๊กที่มา
ทางลม
นี่คือเด็ก นี่ก็มันก็บอกมีแต่ที่ก็มีใส่ นี่ เนี่ยน่ะ ถ้าลงไหนขาก็แม่ที่มันก็บอกมีนี่
มาแล้วบ่
สอนปลาซิว
โอ้ยเย็นเด้
อู้นี่ปลาคอยนี่ นี่มันไหนก็บอกมีเจ้า
ลงมาพุ่นแล้วเนาะ
อ้าวมีตัวจ้อยที่ค่อยลงไหนขาเนี่ยแน่
นะปะคอยนั่นแหละลงนะโอ้ยไล่ท่าเศร้าแล้วแม่
อืม มาแล้วแม่เนี่ย มา กระโชกหมันโชกหมันนี่เลย
ค่าค่ะขนาด
งอมแล้วจ้ะ
ปลา เอาวิ่งซ่อนเอาดูเนาะปลาเนาะ
ป่ายุทธงหันได้เต็ม
อะไรเอาวิ่งซ่อนเอาดูเนาะ ปลาปลาน้อยๆเห็นบ่กินไล่
น้อยมันงอมแล้วค่ะเดี๋ยววิ่งมาตักเอาปลาซิว
แม่ลูกไปตักเอาเลยเด้อ
บ้ามันยังบ่ทันงอม
ปลาตัวปลาเห็นบ่ตีนแนบอยู่
ไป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 มาแล้วมาไล่ป่าลูก อย่าอ่อนฟัง
นี่ทุกคน ปลาค่ะขนาดเพิ่นเฮ็ด ได้เหรอสปี
จะน้อยค่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาตักเอาไปกิน
อืม
ปลายังปลากระลุด รับนี่กระชับเอาปลาคอเลยเนาะ
เออมันต้องดูท้องหัวได้กิ๊ก
โอ้มาได้ไอ้นี่ตักเอา
ป้าปลาน้อยพวกแกได้
โอ้ยบ่เอาบ่เอาเป็นกันเน่า
วิ่งของ
เอาแล้วแม่
วิ่งของเราให้
พี่กับเมียนคืออะไร
อู้มันโตเขา
ป้าป่าน้อยนี่พวกแกไล่ นี่ทุกคน
เว้ย แม่บิ๊ก
เอาเอาตัวเอา
เอาไปจี้กิน
แม่
สเต็กเนื้อปลาซิว
สเต็กเนื้อปลาซิวเพื่ออะไรไม่ทราบ เพื่อนก็ซักไปวนไปวนมาเนาะซึ่งเพื่อนจะบ่มีนั่นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะเพิ่นมาจากทางแบง เพิ่นจะมาซักนำกัน
พอคอน่ะบวกเขานี่น่ะ ลุงมีน่ะ นี่น่ะบุษสุกงน่ะ
บ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยสิมีแบบนี้บ่เนาะทุกคน อืม
โอ้ย ทำมันเป็นไม้
ปลาสปีโตนเด้อ
แดง
บักเด้อเด้อ ปลากระปูว้า
เอาเดี๋ยวเบิ่งปูอยู่นี่เด้อ
โอ้เอากระปูเข้าไปสิว่าเยอะแท้ ปลากระปู
เออกูจะไปกินแล้ว
ปลาบักกะแม่ ปลาท่อกระปูสุดยอด
ล้างไหมล้างน้ำ
ไปสิเนาะไปนี่สิเนาะ กระปูอันเดอวะสปี
ปูแดง
กระปูแดงปลาโถโถใหญ่ เก็บไว้เก็บไว้
วิ่งของ
ได้แล้วตัวหนึ่งเนาะ
เขาก่อน วิ่งของเขาก่อนวิ่งของเจ้าเขาเอาอ้องมาบ่ได้
ที่แรกเขานึกว่าขี้เหยื่อจากสปีโจขึ้นมา ปลาตัวใหญ่นะพี่เนาะ นี่ทุกคน ตัวมันเยอะ จับอีกตัว
โอ้
อ้าวมันบ่พอ
ว้าทุกคนตัวใหญ่ใหญ่ อุ้ย
มันนี่วิ่ง
ต้องวางน้อย
แม่เอาไปไหม
เขาอยากเขามีก็ไล่
ตัวใหญ่เนาะสปีเนาะ อ้าวห่างเคยให้กระปูเยอะเลยพาเรานี่
ไปกูให้มันกินอยู่
อากาศโซบโต
ร้อยล้านวิวเลยละตัว
โอ้ยนี่มือ
ไปวิ่งไอ้นี่
แน่นี่ปู
เอาไว้
มานมานเด้อ
เอาเอาทิ่มนู่นน่ะกลับมาที่
ทักไปต่อทุกคนจนกว่าสีใด
อ้าว
อ้าว
ไปหลายๆน้องเลยทุกคน
เฮ้ยเบ๊กเอาอย่าเอาตะปูใส่
บ่ได้เนาะทุกคนกะสิพากันไปน้องอื่นเนาะไปไปน้องใหญ่ไปน้องอื่น คุณ ไป พากันไปน้องใหม่อะทุกคน ใหญ่น้องใหญ่น้อง ไปน้อยหลายๆอยู่นี่ ใหญ่น้องใหญ่น้อง
ไปไล่เนาะ
พากันใหญ่น้องทุกคนเดี๋ยวไปเจอน้องใหม่กันมาฮอดน้องตัวที่สองอะเนาะนี่ เป็นน้องที่เพิ่นจะมาซักซุ่มอีกเนาะ นี่นะคะเราก็ปกปิดหน้าอย่างดีนะคะ เพราะว่าอ่าอากาศร้อนมากค่ะ <laughs> นี่ ก็มันเป็นสวนมักซาลี นี่ มันเป็นสวนมักซาลีเนาะอีกคน
โอ้คนลงหนองนั่นคักแท้ คนลงหนองนั่น
ลงน้องเถิงอัน น้องเถิงอันนั้นน่ะเด้เถิงหัวอันนี้ ไม่เขาจะมากินปลา
มันก็กำลังสิ ลงซ้อนน้องที่สองเนาะทุกคนซักซุ่ม นี่เดี๋ยวน้องตุ๊กกดถงอ่ะน้องตุ๊กสิโอ้โหกด น้องตุ๊กกูฮู้ซักเนาะให้ถ่ายตัวที่ทุกคนซัก ก็ไฟคือเด้ออันนี้นะ
ปีนี้
ไฟแล้วจ้าไปได้
นี่
ไฟคือ
นี่แท้ก็ลงมันจึงคุ้นเลยป่า
นี่เป็นน้องที่สองอ่ะทุกคน
มันแล่นก็ยังได้
ได้ปะ
จังว่าจับอยู่แล้วออกจังว่า
อ้าว
จับไล่จับมาทันมันเลย ยังยังบ่ออก
ปลาอันเด้อล่ะ
พอ
ปลาคอพุ่นน่ะโอ้ใส่ มันได้ปลาคอพุ่นเนาะ อ้าว
บ่ได้เล่น
จะคนเนาะมาสองสี่หกแปดสิบ สิบสิบสองสิบสี่สิบสิบห้าคน <laughs> มาสิบห้าคนพุ่นน่ะ จะพ้นได้ป่านะคนผู้นั้นได้ป่าแล้วนะ แม่น้องกุ๊กกิ๊กอยู่พุ่น อ๋อบรรยากาศทุกคน เราไปนั่งก็ไปแขนน้องสารอะไรทุกคนนะ ไหลลงไปจนฮะ เออกับลงไปพูดได้แคมภูถึงตีนภู ลงไปจนฮอดบ้านน้องทุกคนเลยเนาะ อืมแม่กุ๊กกิ๊กกำลังเอาเนาะน้องตุ๊กซุ่มอยู่มองไกลให้เบิ่งเนาะเพราะย่างให้พุ่นแล้วมันสิย่างไปยากค่ะทุกคน
เด็กเล็ก ปลาเข้ากับบ่ได้นั่นเด้อบ่เข้าชู
แถวป่าตึบๆให้มีป่าหลายเนาะกิ่งเนาะ
เป็นปันหิมครับ
กุ๊กกิ๊ก <laughs> ผู้นั้นก็นั่งกินข้าวเนาะผู้เป็นผัวนั่งกินข้าวทาเมีย
เอาผ้ามาตัด
มันมีไม้ น้ำก็มีก็ที่เจ้าเจ็บดีก็
คนผู้นั้นก็นั่งเบิ่ง <laughs> จุกไว้นั่งเบิ่ง
น้ำขาด
เออเนาะอายอายของกุ๊กกิ๊กเนาะ
มันก็วันนี้มันมีน้ำ ไม่ได้สักจุดนี้มันมีน้ำ
อ่ะ ก็เอาหอย
นี่ปลาดุกปลามือแล้ว
ปลาดุกหรือน้ำ
อ่ะมันเป็นเป็นอันนี้เป็นโพนเป็นโพนจักเป็นโพนเป็นโพน
โอ้ยว่ะอันนั้นน่ะเขาบ่ได้เบิ่งเบิ่งเยี่ยมอ่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนุ่มผู้น้อยมาหมดเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเพิ่นก็จะเอาไม้ออกอะทุกคนเนาะเพื่อแบบว่าซักซุ่มจะได้ง่ายขึ้นเนาะ นี่ เอาหนามอันนั้นออก อันนี้ออกแล้วเพิ่นก็เพื่อแบบเวลาซักซุ่มแบบจะได้ง่าย
น้ำมันก็ไหล เขาหอยเลย
คนเพิ่นก็จะรอแบบงัดฟูนั้นออกฟูนั้นออกฟูนั้นออกเพื่อเอาเนาะทุกคน มันจะมีปีกอะ
เอาลงมาไหมกันผมไม่กูนะ
มีปีกเนาะน้ำๆนี่ นี่
มางมไม่หอยน่ะ
มีห้อยอ่ะ
ก็มีก็ เอาหอยหรือเปล่าเนี่ย หอยถูกเอาหอยกินหา
ไปลองเก็บห้อยไปสปีเราเก็บห้อยก่อน
มันก็จะถูกพี่แต่มันไม่มี
อ่าๆเดี๋ยวน้องตุ๊กสิลงไปเก็บหอยนะทุกคน เก็บหอยคือแม่ตู้นั่นเก็บนั่นแหละทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กจะบ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เพราะว่าบ่มีผู้จับกล้องให้แม่ไผๆก็สิลงเก็บคือกันเนาะ คนนี้เป็นน้องที่สามที่มาทุกคนเนาะน้องที่สองอยู่พูน ที่หนึ่งอยู่พูน แล้วก็ที่สองอยู่พูน ที่สามอยู่พี่เนาะทุกคน มีมาสามหนองอ่ะ นี่เป็นหนองที่แบบใหญ่ หนองหนองตัวหน้าบ่ใหญ่เนาะหนองนี่แห้งใหญ่เนาะทุกคน นี่ มันกำลังซอง <laughs> ไปมีห้อยอ่ะ ไป เดี๋ยวน้องตุ๊กลงไปเก็บห้อยเนาะทุกคน แต่น้องตุ๊กจะไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่า ถ่ายแบบแว่วๆให้ทุกคนเบิ่งนี่ ลงเก็บหอยแล้วก็ลงซอยไปนำเนาะ เดี๋ยวน้องตุ๊กลงไปเก็บหอยก่อนเด้อทุกคน เพิ่นกะกำลังงมหอยเนาะ เนื่องจากว่าอ่านสักซุ่มบ่ได้ บ่มีปลา นี่น้องตุ๊กก็เก็บหอยได้เนาะทุกคนนะนี่ เก็บหอยหอยโป๊ะนี่ หอยแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งหอยนี่ใหญ่ๆนี่ หอยโป๊หรือว่าหอยกินหญ้า หอยนี่แห้งใหญ่ นี่ ใหญ่บ่ หอยใหญ่ ใหญ่มาก เพิ่นกำลังซ้อนอยู่ เมื่อย เขาก็มานั่งท่าเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นซ้อนเดี๋ยวก็กินข้าวกินข้าวแล้วแล้วก็ ยังบ่ฮู้เทื่อถ้าถามเพิ่นเนาะ ทุกคนหลังจากที่ซ้อนขึ้นมาแล้วเป็นที่แฮมหอยเนาะจนอันนี้จนกู้มาเลยแต่ก่อนบ่ทันมีอันนี้กู้มาเลย เพิ่นก็จะเอาเข้าไปเข้ามามากินสุ่มกันเนาะน้องตุ๊กจะน้องตุ๊กก็เอาของกินมาเนาะเดี๋ยวตุ๊กสิไปนั่งกินแต่ว่าน้องตุ๊กจะบ่ได้ถ่ายตอนกินเนาะทุกคนเนาะ
ยาว
นี่
อันนี้ก็คือมาโม
นี่ อันกินไทยก็มาละนี่ บรรยากาศ
มึง
นี่ไอ้พวก เดี๋ยวน้องตุ๊กก็สิขอตัวไปกินกันเนาะทุกคนเนาะมาเด้อมากินข้าวนำกัน เอฟ ซี ทุกคน ทุกคน นี่ก็พากันไปซ่อนกินข้าวแล้วก็พากันเมื่อเนาะทุกคนเนาะอืมยกตีนขึ้นแน่ เออพูดกันแหละหลายๆคนนะ เพิ่นก็ กำลังย่างเมื่อเป็นแถวทุกคน น้องตุ๊กก็ได้หอยน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะลงเก็บได้น้อยนึง แล้วก็ได้ฟักผ่าน้อยนึงเนาะทุกคน อ่าเดี๋ยววันนี้น้องตุ๊กกับซีขอปีคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะ โอ้ยเมื่อย อ่า วันนี้น้องตุ๊กก็ได้มาให้คลิปอ่าวิถีชีวิตของ โอ้ยเฮียเขาตา ของ อ่า <laughs> ของชนบทเนาะทุกคนเนาะที่แบบว่าหาอยู่กินง่ายนะทุกคน เก็บผักหักหนอ ซ้อนออกหากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาทุกคนเนาะนี่เป็นบรรยากาศเนาะนี่เป็นภูละ น้องตุ๊กก็สิขอไปคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย